สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหนิงพลังไพ่นะคะ หนิง Power Card กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นคิวของราศีกรกฎกันนะคะ เราจะมาเช็คดวงกันว่าราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังในคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เราจะมาเริ่มกันเลยด้วยขอเป็นสักหกใบแล้วกันนะคะ โอ้โห มากันเลยทีเดียว ว้าว เป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎเหนื่อยไหมคะ เป็นช่วงการเรียนรู้ การศึกษา การเรียนรู้ชีวิตนะคะช่วงนี้มีเสน่ห์ด้วยนะคะ มีเสน่ห์มีน้ำเมตตาด้วยนะคะ ช่วงนี้ ใต้สำรับเป็นพระแม่คงคาค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ในไพ่สำรับนี้นะคะ ก็ถามว่าทำงานเหนื่อยไหมเหนื่อยแล้วรวยค่ะ เหนื่อยแล้วก็เป็นคนที่เก่งมีความสามารถมากๆ เพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยมันก็ เป็นช่วงเวลาของการที่บางคนก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย นะคะ ก็จะตื่นรู้มากขึ้นในชีวิตในปีนี้นะคะ เป็นการเรียนรู้ชีวิตทำงานถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะ แต่ก็ ผลตอบแทน ก็จะมาเรื่อยๆเลยนะคะ พระแม่คงคามาเรื่อยๆเลย แล้วก็ช่วงนี้นี่เป็นคนที่มีเสน่ห์มีน้ำเมตตามหานิยมนะคะ กับเพศตรงข้ามด้วยนะคะ แล้วก็กับคนรอบข้างเนี่ยเขามองว่าเราดูโดดเด่น คือพูดจามีเสน่ห์ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ วาจาดึงดูดคน ปีนี้นะคะ ถ้าใครมีเป้าหมายใดๆนะคะ ก็ลงมือทำได้เลย แต่ขอให้อดทนรอ มีความอดทนให้มากๆ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ นะคะ ไม่นานเกินรอ ส่วนใครที่เป็น แม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อเลี้ยงเดี่ยว ขอให้คุณสู้ต่อไป เพราะว่า ไม่มีอะไรที่จะสามารถมาทำก็ได้คุณเก่งมากๆ คุณ คุณผ่านอะไรมาหมดแล้ว คุณอึดมากๆ แล้วการงานคุณนี่จะมาตลอด ขอให้อดทน ขอให้เคลียร์ชำระล้าง เอ่อ ความคิดที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันไม่ได้สักที ไม่ได้สักที สำหรับคุณยังไงมันต้องได้แน่ๆแล้ว ความรักโดดเด่นนะคะ มีคนแอบชอบ มีคนแอบมอง แอบส่อง นะคะ หรือตัวคุณเองอ่ะก็เริ่มรู้สึกว่า ก็มีอาจจะแอบไปชอบใครนะคะ สำหรับบางคน นะคะ ถ้าชอบใครรักใครเนี่ย ก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆเดินดู ค่อยๆศึกษากันและกันไปนะคะ ว่าคอยคัดว่าคนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เลือกคนที่ใช่สำหรับเรานะคะ จะมีคนเอ่อจะเอ่อคุณตัวคุณเองเนี่ยจะเป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก คุณเป็นคนเก่งที่สามารถเคลียร์ชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตเนี่ยออกไปได้อย่างง่ายดายมากๆ แล้วก็ช่วงนี้ก็อาจชาวราศีกรกฎก็อาจจะวางในเรื่องของสุขภาพด้าน เอ่อออฟฟิศซินโดรมนะคะ ความปวดเมื่อยร่างกายช่วงล่างเป็นต้นไป นอกนั้นก็คือการอาจจะเป็นเรื่องการพักผ่อนน้อยเลยค่ะ หาเวลานอนเยอะๆนะคะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ การงานโดดเด่นมาก ความรัก ความรักเนี่ยแอบโดดเด่นนะ บอกก่อน จะ จะเรียกว่าแอบแอบนิดนึงนะคะ เพราะว่า คือถ้าเรารักใครอะเราอาจจะยังไม่กล้าเปิดใจ เพราะด้วยความที่กลัวว่าเราไม่มีเวลาให้เขา แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็มีคนที่แอบรักแอบส่องนะคะ คอยสังเกตก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขอเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ นี้จะเป็นไพ่สำรับนี้ ที่หนิงใช้จุดเทียนสองไพ่สมบูรณ์สุขนี่สำหรับข้างหน้าจะเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศจะมีเก้าสิบใบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไพ่เก้าสิบใบสำหรับนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาดูกันดูซิ ว่าชาวราศีว่าชาวราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง โอเค ขอเริ่มกันที่ขอเลือกอย่างนี้เลยละกัน อ่า อืม อ่ะ ออกมาเลย ออกมาเลย ยังไม่เปิดนะคะ ขอยังไม่เปิด สัก แปดใบเลยละกัน ขออีกใบหนึ่งขอเลือก โอเคเนี่ยมาดูซิ ว้าว มีข่าวดีจะได้รับชัยชนะ กับอะไรนะ แหมช่วงนี้ก็ติดมือถือนะคะ ติดโซเชียล ช้อปปิ้งเก่ง ไหนดูซิ ไหนดูซิ อืม คือช่วงนี้ชาวราศีกรกฎนะคะ อาจจะจะรู้สึกว่าเป็นช่วงอดทนรอ เฝ้ามอง คอยดู นะคะ คอยดู คอยสังเกต สิ่งรอบข้างเหมือนนิ่งขึ้น นะคะ เหมือนนิ่งขึ้น เงียบๆ ชอบเก็บตัว แต่ว่าคุณเนี่ย ใครที่มีเกณฑ์จะแต่งงานหรือมั่นหมายกันนะคะ มีเกณฑ์แต่งงาน มีเกณฑ์แต่งงานนะคะ มีเกณฑ์แต่งงาน มีเกณฑ์เป้าหมาย อ่ะ คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายบ้างในชีวิต เพราะว่าด้วยความที่คุณรู้สึก คุณอาจจะรู้สึกเบื่อกับ โลกปัจจุบัน โลกในสังคม รู้สึกว่า เออ ทำ ทำอะไรก็น่าเบื่อไปหมด เบื่อคนรอบข้าง เบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไพ่อยากบอกให้อดทนรอคอยนะคะ เรื่องความรักเราก็จะมีคนที่เข้ามาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เอ่อ เป็นคู่หูหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยก็คนที่คุณทำอะไรด้วยหุ้นส่วนอะไรดีมากๆนะคะโดยเฉพาะที่คนที่ทำงานด้านต่างประเทศต่างประเทศหรือสื่อสารเนี่ยก็จะดีมากๆคุณจะได้หุ้นส่วนที่ดีแล้วคุณก็จะได้มีกัลยาณมิตรที่ดีที่มาเป็นคู่ใจของคุณที่จะช่วยให้ฮีลใจคุณได้ในช่วงนี้ ช่วงนี้มองว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงชีวิตอะคุณดีมากๆแต่คุณแอบเบื่อคนรอบข้างแค่นั้นเองคุณก็เลยรู้สึกว่าอยากปลีกตัวออกมาอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้นะคะคุณจะโชคดีเรื่องความรัก มีเกณฑ์ได้แต่งงานมีใครที่เป็นคนโสดก็มีเกณฑ์ได้เจอ เนื้อคู่คู่แท้ ส่วนตอนเนี้ย คนที่ผ่านอะไรมาก็เข้มแข็งละมาสุดละ กับชีวิตแฮปปี้ละเนี่ยมีขออนุญาตเบอร์นะคะแล้วก็คือมีเกณฑ์ มีเกณฑ์ที่ที่ตอนนี้ถ้าใครมีความรักเนี่ยจะ skinship กันมากติดมากคือแฟนรักแฟนหลงแน่นอน คุณช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า โดนควบคุมบางสิ่งบางอย่างรู้สึกว่า โดนควบคุมทางด้านความคิดไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน นะคะกับคนที่มีอำนาจมากกว่ากว่าจะเบื่อตรงนี้ส่วนใครนะคะที่มีโซโลกโซเชียลอะไรเงี้ยมีพยายามมีอะไรอย่างเงี้ยก็ ส่องได้นะเน้นให้เป็นการส่องแต่อย่าโพสอะไรเยอะเพราะมันจะมีคนแอบขโมยความลับ ของคุณไปบอกต่อแน่นอนหรืออาจช่วงนี้อาจระวังมิจฉาชีพทางด้านออนไลน์เยอะๆนะคะแล้วก็ใครที่ชอบช้อปปิ้งชอบออนไลน์ช่วงนี้ก็คืออาจจะ หนักหน่อยนิดนึงก็อาจจะต้องเก็บหอมรอมริบกันบ้างนะคะกับชาวราศีกรกฎ โดยรวมแล้วไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากรู้สึกว่าการงานเนี่ยกับความรักคุณโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ดวงด้านการงานกับความรักโดดเด่นมาก ใครที่ยังเป็นโสดอยู่ก็เตรียมรับมือกับคนที่เข้ามาศึกษากันให้ดีๆนะคะต่อไปเรามาดูไพ่ยิปซีกันนะคะสำหรับชาวกรชาวราศีกรกฎ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ให้ไพ่ยิปซีทำนายนะคะ เหนื่อยแล้วดีเหนื่อยแล้วรวยเหนื่อยแล้วปังปีนี้นะคะปีนี้ต้องบอกเลยว่าดวงโดยรวมของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ เออไม่ใช่แค่เฉพาะชาวราศีกรกฎนะคะโดยรวมเนี่ยก็อาจจะต้อง เหนื่อยหน่อยมันมีมันเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงในโลกใบนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ขอเปิดก่อนนะคะ อือหือ ดวงความรักคุณโดดเด่นไม่หยุดอะ สำหรับชาวกรชาวราศีกรกฎโอ้โห โอ้โหมันจบสิ้นแล้วค่ะทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ที่ผ่านมา สำหรับชีวิตที่คุณรู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จไม่สมหวังเนี่ย คือคือคุณรู้สึกว่า ที่ไม่สำเร็จไม่สมหวังเพราะคุณรู้สึกว่ารอคอยนานเกินไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงิน หนิงมองว่าชชีวิตคุณอะเออด้วยความที่คุณเก่งมากๆอะมันก็มักจะมีคนที่อิจฉา มีคนที่คิด ร้ายกับคุณคิดไม่ดีกับคุณแต่เขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้เพราะคุณเก่งมากๆคุณไม่สนใจคุณไม่แคร์เพราะคุณเก่งเพราะมันยังมีคนที่รักคุณและเมตตาคุณมากๆนะคะมีคนคอยช่วยเหลือ support คุณไม่ว่าจะเป็นในด้านกัลยาณมิตรหรือในด้านคู่ครองหรือคนที่โสดเนี่ยมันจะมีคนที่คอย คุ้มครองคุณอยู่มีเมตตากับคุณมากๆแล้วคุณก็จะได้ รับพรนะคะสิ่ง สิ่งที่คุณขอเรื่องความรักอะที่คุณขอพรอะคุณจะได้นะคะ แล้วช่วงนี้คุณก็รู้สึกว่าพร้อมรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างแบบเบื่อละใส่ใช้สัญชาตญาณใช้ประสบการณ์ในการรับมือกับคนนะคะแล้วก็ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคได้เก่งมากๆสาม สามถ้วยเนี่ยมีมีโอกาสที่คุณจะ เฉลิมฉลองมีข่าวดีแน่นอนนะคะข่าวดีที่ว่าเนี่ยจะเป็นข่าวดีในด้านของ คนที่จะเข้ามา หาคุณ ไม่ใช่ว่าคนที่จะเข้ามาคิดร้ายกับคุณนะคะคือคนคนที่คนที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ยคือเขาเป็นคนที่ดีมากๆนะคะพร้อมที่จะ support คุณในทุกๆเรื่องเลย เนี่ยไพ่เนี้ยเออคุณจะมีความสุขกับคนโสดจะมีความสุขกับเพื่อนๆคนรอบข้างมากๆนะคะแล้วก็จะมีคนคุยเข้ามาด้วย แล้วก็จะ ได้เดินทางต่อยอดกับเป้าหมายของคุณหรือเดินทางมีคิดจะเดินทางไปใครคิดจะเดินทางไปไหนวางแผนอะไรก็มีเกณฑ์มีสิทธิ์ที่จะได้เดินทาง ไปเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็จะมีเพื่อนคู่ใจไป ตัวตนเก่าของคุณเนี่ยปัญหาต่างๆมันได้จบลงแล้วค่ะมันพร้อมที่จะเป็นคุณคนใหม่เร็วๆนี้ในปีนี้นี่คุณเป็น Queen of Wands เนี่ยคุณเตรียมตัวได้เลยนะคะคุณจะเป็นคนใหม่เป็นผู้หญิงที่มีไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ปีนี้นี่คุณชาวราศีกรกฎนี่จะผ่านพ้นไปได้และคุณจะกลับมาเกิดใหม่แบบสวยหรูหรูหราแน่นอนนะคะ ต่อไป ขอไพ่ยิปซีสำรับหนึ่งนะคะอยากรู้ว่าสำหรับไพ่ยิปซีนี้จะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎ เป็นสำรับ The Right Seer Tarot นะคะ มาดูกันซิว่าสำหรับไพ่ ยิปซีนี้จะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎกันนะคะ ปีนี้ก็ชาวราศีกรกฎก็เตรียมรับมือต่างๆนะคุณรับมือได้อยู่แล้วเก่งเวลามีปัญหาเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยโหกระเด็นมาเลย เนี่ยเห็นไหมกำลังพูดอยู่เลยว่า คุณรับมือเก่งมากคุณเก่งมากๆว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรอ่ะคุณผ่านมาหมดเนี่ย คุณไม่เกรงกลัวเลยเห็นไหมเนี่ยมีใครมีเกณฑ์ไพ่การเดินทางออกมาแล้ว เตรียมเดินทางใครมีเป้าหมายอะไรต่อยอดอะไรไปเลยหรือใครมีเกณฑ์ที่จะไปเที่ยวหรือเดินทางอะไรในช่วงนี้นะคะ แน่นอน อาจจะมีเขาเรียกว่าทริปยาวนิดนึงว้าย โอ้โหไพ่ไพ่ชาวราศีกรกฎเนี่ย มีเป็นไฟแรงมากนะปีนี้ <laughs> ดูไพ่ โอ้โหเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณน่ะเบื่อความขัดแย้งเบื่อความ วุ่นวาย นะคะอยากออกไปใช้ชีวิต คุณได้ใช้แน่ นี่แล้วใต้สำรับเนี่ย อีกแล้วออกเหมือนเดิมตัวตนใหม่ของคุณได้จบลงละความรู้สึกไม่สมหวังมืดมนเซ็งๆ รู้สึกไม่แฮปปี้กับชีวิตอะมันได้จบลงละคุณเตรียมพบกับ ความโชคดีเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก การเดินทางไปเจอโลกสิ่งใหม่ๆการงานการเงิน นะคะแล้วก็ โอ้โหคุณมีเกณฑ์มีโชคลาภด้วยนี่ใครลงทุนอะไรไว้ก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วคุณก็จะเป็นคนมีกลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่งในปีนี้ นะคะปีนี้เนี่ยมองว่า ความเหนื่อยความทรมานคุณอะมันจบแล้วคุณผ่านมาคุณรู้สึกว่าโอเคละไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาต่อไปเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าสบายๆละฉันสบายมาก คุณชาวราศีกรกฎปีนี้นี่จะมีความสุขมากขึ้นแบบ จากที่รู้สึกไม่เคยมีความสุขมาก่อนอะปีนี้จะมีความสุขมากขนลุกมากๆเลยนะคะพูดไปก็รู้สึกได้รับพลังงานอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่า คุณจะรู้ตัวว่าคุณจะค่อยๆเริ่มมีความสุขหลายๆเรื่องของคุณอะมันเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้วก็จะมีความใจฟูมากยิ่งขึ้น วันนี้ก็ประมาณนี้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ขอให้ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะพบแต่ความสุขความเจริญความโชคดีในทุกๆเรื่องเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ